เธออยู่ในหินนั้นน่ะ พวกเราต้องช่วยเธอออกมา แล้วเราจะช่วยกันยังไงล่ะ สิ่งเดียวที่จะช่วยได้ก็คือดาบสายฟ้า ก็แค่เอาดาบสายฟ้าน่ะ ไป ฟาดไว้ที่ หินน่ะ ฉันขอเป็นคนทำนะ ได้สิ เราต้องอยู่ห่างๆเธอ โอเค นั่นต้องเป็นทไวไลท์แน่เลย เรารีบไปดูเธอกันเถอะ ฉันจะเอายาให้เธอกินนะ มาแล้ว เธอกินนี้หน่อยนะ เย้ เธอฟื้นแล้ว นี่พวกเธอเป็นคนช่วยฉันเหรอ ขอบคุณมากนะ ไม่เป็นไรหรอกจ้า ฉันชื่อทไวไลท์นะ ฉันชื่ออโรล่า ฉันชื่อเจสสิก้า ฉันชื่อสเตฟาน ฉันชื่อโรเบิร์ต ฉันชื่อแรบบิท จ้า ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันว่าเรารีบออกจากที่นี่เถอะ ฉันรู้วิธีออก เราจะต้องล้อมกันเป็นวงกลม ตั้งจิตให้มั่นว่าเราจะไปกันที่ไหน แล้วก็ ใช้คาถาหายตัว ออนิคิวลัส โอ้ นั่นอาจารย์ แม่ แม่จ๋า คิดถึงจังเลย จ้า เอาล่ะ ฉันจะบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นการทดสอบ ฮะ การทดสอบ ใช่แล้วล่ะ เป็นเพียงการทดสอบ อ้าว ทุกคน มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย ไว้จะเล่าให้ฟังนะ เรื่องมันยาว เอาล่ะ ลำดับต่อไป ฉันจะมอบถ้วยรางวัลให้กับพวกเธอ ที่ ทำการทดสอบได้ดีเยี่ยม วู้ นี่จ้ะ ขอบคุณมากๆค่ะ